ฟิลเลอร์ใต้ตาน่าจะดูอิ่มขึ้นไหม ใช่ หัตถการทุกอย่างนะเพื่อนๆ หัตถการทุกอย่างอะผลลัพธ์มันจะขึ้นอยู่กับคนที่เติมให้เราเป็นหลักเลย เขาจะวิเคราะห์หน้าเราแบบไหน แล้วจะวางแผนการรักษาแบบไหน การเลือกรุ่นของสมมติว่าเติมฟิลเลอร์นะ การเลือกรุ่นของฟิลเลอร์เนี่ยสำคัญมาก เทคนิคการเติมในแต่ละคนไม่จำเป็นว่าต้องใช้เทคนิคเดียวกันนะ อังว่าสำคัญสุดอะคือการวิเคราะห์ใบหน้าของคนไข้ก่อน แล้วมาวางแผนร่วมกันว่าควรจะทำอะไรก่อนหลัง อย่างถ้าอังแนะนำไปใช่ป่ะว่าเฮ้ยให้เติม midface แล้วเพื่อนๆสมมติว่าไปเติม midface กัน5คน5หมอ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะไม่เหมือนกัน ขึ้นกับคนจิ้มให้เป็นหลักเลยนะ ดังนั้นนะเพื่อนๆ เลือกดีๆ เลือกดีๆ เวลาที่เราจะทำอะไรกับหน้าเรา ร่างกายเรา อย่างของอังนะ ร้านตัดผม ช่างตัดผม หรือว่าช่างต่อขนตา อังเป็นคนเดิมมาหลายปีแล้ว แล้วเราไม่อยากเสี่ยงอะอย่างถ้าตัดผมอะมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบ มันก็ไม่ได้แบบจะเกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงได้เนาะการตัดผมอะแต่อังก็เลือกที่จะไม่เปลี่ยนคน เพราะว่าเราไม่อยากลุ้นอะว่าหลังทำมันจะเป็นยังไง ถูกใจเราหรือเปล่า ดังนั้นในเรื่องของการจิ้มหน้า ยิ่งต้องคิดมากกว่านั้นนะ เพราะว่ามันมีภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงได้ อันตรายได้ เลือกดีๆ ใจเย็นๆ ความสวยก็คือรอได้นะ <laughs> ความสวยรอได้ แล้วก็บางทีอะไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องทำหัตถการอย่างเดียว ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของงานผิวอะเพื่อนๆสามารถมีผิวที่ดีขึ้นได้ โดยที่ยังไม่ต้องเข้าคลินิก เราก็เริ่มดูแลเรื่องของสกินแคร์ อาหารที่กิน ไลฟ์สไตล์ของเราเป็นยังไง อันนี้เป็นสิ่งที่เราทำได้เอง แล้วมันไม่ได้ใช้งบเยอะ ทำได้เอง แต่ว่าเข้าใจนะ บางทีอะถ้าเราไม่ได้เสียเงินอะเราจะ <laughs> รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากทำใช่ปะเหมือนเวลาออกกำลังกายอย่างเงี้ย ก็ต้องจ้างแบบเทรนเนอร์ เราจะได้มีแรงในการออก อาจจะคล้ายๆกันมั้ง แต่นั่นแหละ อย่าลืมนะ อย่าลืมไปดูเรื่องอะไรที่มัน basic พวกแบบสกินแคร์อะไรอย่างเงี้ย ดูว่าเราใช้เหมาะสมยัง มีบางคนที่แบบไม่ได้ใช้ครีมเลยก็มี อันนี้ก็ต้องควร add มอยเจอไรเซอร์ไปก่อน